โอเค สวัสดีครับทุกคน ผม Katejazs นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนำ ไฟล์ RAW ใส่เข้าไปในมือถือครับ ไปดูกันครับ ยุคนี้แล้วเนี่ย ผมว่าเราต้องเลิกคิดว่าไฟล์ RAW มันเป็นไฟล์ที่ใช้สำหรับมือโปรสักทีนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆเวลาเราจะวาดรูปนะครับ เรามี choice มากมายนะครับ สมมุติว่าเรามีสีไม้อยู่ที่บ้าน 5 แท่ง ซึ่งการวาดรูปเนี่ยก็จะวาดได้ปกติถูกไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเปลี่ยนจากสีไม้ 5 แท่งไปเป็นสีไม้ 36 แท่ง โดยการที่คุณแค่เดินไปเซเว่นแล้วคุณก็สามารถได้สีไม้กล่องใหม่ออกมาเลยตั้ง 36 สี มันจะวาดรูปมันกว่าขึ้นไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีสีเยอะขนาดนั้น ไฟล์ RAW ก็เป็นเหมือนกันครับ ไฟล์ RAW ก็เป็นไฟล์ที่ลักษณะที่เก็บคุณภาพของภาพ detail รายละเอียดทั้งหมดเข้ามาให้ภาพนะครับทำให้มีรายละเอียดเยอะทีนี้การปรับแต่งมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ โอเคสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ที่เป็นตัวกลางในการ ส่งผ่านไฟล์ RAW เข้าไปในโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็จะมีเจ้านี้ครับ card reader นะครับ นี่เห็นไหม นี่คือ card reader นะครับ ในการที่จะส่งไฟล์ เข้าไป ซึ่งผมใช้โทรศัพท์ iPhone ใช่ไหมครับ หัวต่อตรงนี้จะต้องเป็นหัวต่อ Lightning นะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าผมซื้อยังไง วิธีการก็คือว่าอย่างนี้ครับ โอเค วิธีการก็คือว่าผมเข้าไปที่ Safari ครับ แล้วก็กดไปที่หน้าของ Apple Shop นะครับ ทีนี้เข้ามาที่หน้าของ Apple Shop แล้ว ผมก็กด Search เลยครับ Card Reader ไม่ ขึ้นมาหน้าแรกเลยครับ คือพิมพ์เข้าไปว่า Card Reader ก็จะเป็นนี่ครับ Lightning to SD Card Camera Reader นะครับ ราคา 1,190 บาท ก็ลองไปสั่งซื้อกันดูครับในเว็บ Apple นะครับ ก็ออนไลน์ได้เลยตอนนี้ หรือว่าจะเป็นยี่ห้อ Third Party ต่างๆก็ได้ ก็มีทางเลือกอีกมากมายนะครับ ทีนี้ เรามาดูวิธีการนะครับ ในการที่จะนำไฟล์ RAW เนี่ยเข้าไปในมือถือกันครับ เรามี card reader นะครับ 1 ใบนะ ที่ถ่ายรูปมาแล้วนะครับ ก็เรานำออกมาจากกล้องเนาะ ทีนี้เราก็เสียบเข้าไปที่เจ้าตัวนี้ครับ นี่มันจะมีรูอยู่นะครับ ก็เสียบเข้าไปแน่น ๆ นะครับ ทีนี้ก็ เข้าไปที่ Lightroom ครับ ปั๊บเข้าไปที่ Lightroom ทีนี้เราก็เสียบเข้าไปที่ตูดมาเลยครับ ทีนี้ก็จะมี ขึ้นมาว่า device connect นะครับ เรากด continue เข้าไปเลย ทีนี้ภาพมันก็จะมาแล้วครับ แต่ว่าผมจะมาแนะนำวิธีที่ง่ายกว่านั้นในการจัดการไฟล์ที่เราเสียบแล้วเพื่อจะดึงภาพออกมานะครับ ผมสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา 1 อันนะครับ ชื่อว่า card reader ทีนี้เรากดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ มันจะมีช่องสุดท้ายนะครับ มันจะมี from camera device นะครับ ก็กดมันเข้าไปเลยครับ ทีนี้เราก็มาติ๊กภาพนะ อันนี้ผมไปตลาดมานะ ติ๊กภาพได้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บมี4ภาพนะครับ กด import เข้าไปเลยครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นว่า copy photo นะครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็กดออกไปครับ เท่านี้ครับ ไฟล์ RAW ก็จะมาอยู่ในโทรศัพท์ของเราแล้วนะครับ ก็เริ่มการแต่งภาพได้เลย คือซึ่งผมจะแนะนำว่าสมมุติว่าเราไปเที่ยวเนาะ เราไปเที่ยวเราอยากจะได้ภาพเลยเดี๋ยวนั้น ซึ่งวิธีการก็คือใช้วิธีนี้จะง่ายสุด แล้วซึ่งเราจะแต่งภาพเลยเพื่อให้มูดมันยังอยู่ครับ วิธีการก็คือว่าเนี่ยทำอย่างเงี้ย เราจะได้แต่งภาพเลยนะ เราก็จะแบ่งโฟลเดอร์ว่าสมมุติว่าเราไปเชียงใหม่ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปขึ้นเขาเนาะ วันนี้ day 1 เราไปขึ้นเขาตรงนี้ แล้วก็โหลดภาพไปแล้วก็แต่ง แต่ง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  mood มันจะไม่หายครับ mood มันจะไม่หาย แล้วเราสามารถที่จะได้ภาพเลย และแถมลงโซเชียลได้เลยนะครับ ก็วิธีการการนำไฟล์ RAW ลงมือถือก็เป็นประมาณนี้ครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่อง Katejazs นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage Katejazz Snap นะครับ ก็จะมีคอนเทนต์เรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับการแต่งภาพบนมือถือนะครับผมก็ยังไงฝากด้วยครับ เจอกันครับ